นี้ผมจะพา ไปชมถนนรามอินทรา ถนนรามอินทรายาวตั้งแต่สี่แยกมีนบุรี ถึงสี่แยกวงเวียนหลักอนุสาวรีย์หลักสี่ ก็มีสมัยนี้มีรถไฟสีชมพูบ้านผมอยู่ตรงรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ผมก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าสีชมพูไปต่อสายสีเขียวไปโรงพยาบาลราชวิถีหรือไปสยามได้นะครับ ทุกๆบ้านก็อยากให้ไปเที่ยว เที่ยวแถว ถนนรามอินทรามีห้างสรรพสินค้ามากมาย มีเซ็นทรัลรามอินทราแฟชั่นไอแลนด์บิ๊กซี บิ๊กซีรามอินทราฟู้ดแลนด์รามอินทรา แล้วก็มีทางด่วนการคมนาคมสะดวกทุกๆบ้านที่เราอยู่ใน YouTube ก็ขอเชิญไปเที่ยวกันนะครับ อันดับไปผมก็จะพาไป บางเขนพหลโยธิน ถนนพหลโยธินยาวมากตั้งแต่สนามปูปัตเตมีถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ บางคนก็นั่งรถไฟฟ้า บางคนก็ขับรถ ก็เจอการจราจรติดขัดนี่เองค่ะ ทุกๆบ้านที่อยู่ใน YouTube ขอเชิญไปเที่ยวพาขอเชิญไปเที่ยวกันนะครับ เราจะส่งท้ายด้วยเพลง สวัสดีบางกอกนะครับ อย่าไปเลย บางกอกฉันบอกให้ ที่นั่นไป มาแล้วน้องแก้วเอ้ย จะบอกเจ้า เอาบุญเพื่อทุนเคย อย่าไปเลยทำก็กันชอบใจ คน บ้านไกล แต่เที่ยวที่เดือดร้อน ที่แสนสดไม่น่าใส ถึงควรเชื่อ แบบเรือเธอ ไป ถ้าบอกให้เป็นโสด ให้เธอ เอาล่ะครับผมก็มีคำถามถามทุกๆบ้านว่าถนนรามอินทรา ตั้งต้นอยู่ตรงไหนนะครับให้ทุกๆบ้านช่วยตอบไปในไลน์วันนี้ ใน Facebook หกสิบ นาทีผมให้เลยนะครับแล้วก็มาจับรางวัลกันว่าพรุ่งนี้ใครจะได้ขนมอะไรไป ผมจะไปแวะทุกๆบ้านนะเต็ม